คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่อยากจะขายยางให้ได้รายได้เพิ่ม ทำอย่างไรจะขายยางได้ราคาดีเหมือนกับคนอื่นเขาบ้าง เห็นคนอื่นเขาขายยาง คนนั้นก็บอกว่าได้ราคาว่า เท่านั้นเท่านี้ เขาขายยางต่างจากเราแค่วันสองวัน ราคาต่างกันเยอะเลย จะทำอย่างไรดี ไม่ต้องห่วงค่ะ ครูพิสมัยมีคำตอบค่ะเดี๋ยวครูพิสมัยมาช่วยนะคะ เราจะวางแผนในการขายยางอย่างไร เพื่อที่จะให้ราคายางของเรา ได้ราคาดี เหมือนกับคนอื่นเขาบ้าง ราคายางแต่ละวันน่ะมันขึ้นลงเหมือนกับราคาหุ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในการที่จะขายยางให้ได้ราคาดี จะต้องรู้จักการวางแผนค่ะ ครูพิสมัยสวนยางexpert หรือก็คือดร.Pisamai Chantuma เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านยางพารา มีประสบการณ์การทำงานกับหน่วยงานภาครัฐระดับประเทศนะคะ แล้วก็ทำงานมา 35 ปีค่ะ ในระหว่างการทำงานได้มีโอกาสได้นำความรู้ไปแลกเปลี่ยนในเวทีนานาชาติระดับโลก และก็ได้นำเอาความรู้ระดับโลกตรงนี้ค่ะมาช่วยแก้ปัญหาให้พี่น้องชาวสวนยางมากมายค่ะ ครูพิสมัย ได้มีโอกาสไปคลุกคลีการทำงานร่วมกับพี่น้องชาวสวนยาง ตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้ออกตก ครูพิสมัยไปมาหมดแล้วค่ะ และก็ได้นำเอาประสบการณ์ในระดับโลกตรงนี้ค่ะมาช่วยพี่น้องแก้ปัญหาเพื่อที่จะให้มีรายได้เพิ่มขึ้น เห็นไหมคะว่า ความ ที่ครูพิสมัยได้นำเอาความรู้ต่างๆ มาช่วยเนี่ยเพื่อให้พี่น้องชาวสวนยางสามารถแก้ปัญหาให้กับสวนยางตัวเองได้อย่างมากมายค่ะ ครูพิสมัยตั้งปณิธานไว้ว่าจะช่วยเหลือพี่น้องชาวสวนยางที่มีความรักและภาคภูมิใจในอาชีพการทำสวนยางได้มีรายได้มั่งคั่งขึ้นค่ะ เรารักสิ่งไหนเราก็ต้องสร้างรายได้จากสิ่งนั้น เพื่อนๆว่าจริงไหมคะ โดยที่ครูพิสมัย จะนำแนวทางการทำสวนยางแนวใหม่ มาช่วยในการเพิ่มผลผลิตและก็รายได้ให้กับพี่น้องชาวสวนยาง การทำสวนยางแนวใหม่ คือการนำเอาความรู้วิทยาการใหม่ๆ งานวิจัยใหม่ๆ ที่มีการค้นพบ และก็ผ่านการทดลองมาจนกระทั่ง เชื่อมั่นว่าสามารถที่จะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ตรงนี้แหละค่ะมาต่อยอดกับสิ่งเดิมๆที่เพื่อนๆทำอยู่ ทำให้เราสามารถก้าวกระโดด ไปจับเงินล้านได้ไวขึ้นค่ะ เพราะหลักการทำสวนยางแนวใหม่มี 3 ข้อค่ะ อันแรกก็คือช่วยเพิ่มรายได้ อันที่ 2 ลดค่าใช้จ่าย อันที่ 3 ก็คือลดการใช้แรงงานในสวนยาง เห็นไหมคะ สุดยอดไหมคะ นี่แหละค่ะหลักการทำสวนยางแนวใหม่ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าสุดยอด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูพิสมัยด้วยนะคะ และครูพิสมัยขอ คนละ 1-2 แชร์ค่ะ เพื่อส่งต่อความรู้ดีๆตรงนี้ไปให้เพื่อนๆเราที่อยู่ในโลกออนไลน์ ที่เขาไม่มีโอกาสที่จะเข้ามาฟังในไลฟ์นี้ แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า ถ้าเขาได้ฟังไลฟ์นี้ และบางคนอาจจะนำเอาความรู้ตรงนี้ไปช่วยแก้ปัญหาของเขาทำให้เขาสามารถที่จะ เพิ่มรายได้ได้นั่นแหละค่ะเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ค่ะ ที่เราส่งต่อนะคะ ความรู้การทำบุญอะไรก็ไม่เท่ากับการส่งต่อความรู้ที่ส่งคุณค่าไปให้กับเขาค่ะ และเขาสามารถที่จะนำความรู้ไปช่วยแก้ปัญหาชีวิตของเขาได้นี่แหละค่ะ ส่งคนละ 1-2 แชร์ให้ครูพิศมัยด้วยนะคะ และขอเสียงชาวสวนยางด้วยค่ะ ช่วยกดติ่งมารัวๆให้ครูพิศมัยด้วยนะคะ ส่งมาเลยค่ะ ก็ในวันนี้นะคะ ครูพิศมัยฟัง อ่านชื่อแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ก็คือรายได้เพิ่ม ทำยังไงเราจะรายได้เพิ่ม เราจะต้องวางแผนการขายยาง ทำอย่างไร เพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า ในการที่เราจะไปขายยางเนี่ยไม่ใช่ว่าเราคิดว่าเราจะเก็บยางวันนี้วันนี้วันนี้ ยางก็ถ้วยวันนี้วันนี้ไปขาย หรือว่าเก็บน้ำยางสดแล้วไปขาย หรือว่าทำยางแผ่น คือเราจะต้องดูแนวโน้มราคายางด้วยค่ะ ราคายางเราจะหาได้จากไหน เดี๋ยวตามครูพิศมัยมานะคะ และเพื่อนๆก็จะได้ความรู้ตรงนี้ ตอนแรกอาจจะฟังดูยาก แต่ถ้าเราได้ทำเป็นประจำ ทุกคนสามารถทำง่าย เพราะเดี๋ยวนี้ข่าวสารข้อมูลเราสามารถหาได้ในโลกออนไลน์ค่ะ เรามีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งทำไมเราไม่ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ให้มากๆค่ะ แทนที่เราจะไปใช้ในการที่แบบ สัพเพเหระ ดูนั่นดูนี่ เรามาใช้ในการดูข้อมูล ราคายาง เพื่อที่เราจะได้วางแผนการขายยาง เพื่อนๆว่าดีไหมคะ ถ้าใครว่าดีกด1ให้ครูพิศมัยด้วยค่ะ เรามาดูนะคะว่า ปัจจัยอะไรที่ทำให้ ยางราคาดี ตัวนี้ค่ะ เราจะต้องรู้ข้อมูลค่ะ เราอย่าคิดว่าเราอยู่แต่เฉพาะในประเทศไทยประเทศเดียว หรือภาคนี้ภาคเดียว แต่เราต้องมองทั้งโลกเขาด้วยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เป็นโลก โรคาภิวัตน์ก็คือโลกไร้พรมแดน เกิด หินตกลงที่ประเทศหนึ่ง ประเทศอื่นก็กระเทือนไปด้วยนะคะ ไม่ใช่ประเทศนั้นประเทศเดียว อันแรกก็คือราคายางในตลาดโลกค่ะ นี่ราคาสำคัญ เราต้องดูด้วย ดูจากไหน เดี๋ยวมีเว็บไซต์ที่จะให้เราดูได้ ในการศึกษาได้ว่า เอ๊ะ ราคายางในตลาดโลกเป็นอย่างไร เราจะต้องติดตามนะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้าง ราคาก็ดีขึ้น แต่ทำไมราคาท้องถิ่นให้ราคาถูกจัง อันนี้เราก็สามารถต่อรองจากพ่อค้าได้ หรือว่า ถ้า ราคาตลาดโลกต่ำ และเราคิดว่าเราควรจะได้ราคายางสูง อันนี้ค่ะเราก็ต้องมาดูว่า เป็นอย่างไรนะคะ การที่เรารู้สถานการณ์อย่างแท้จริงทำให้เราสามารถที่จะเอาชนะทุกอย่างได้ค่ะ อันที่สองก็คือคุณภาพยางค่ะ ตัวนี้อยู่ใกล้เรา เราจะต้องมาทำยางของเราค่ะ ให้ได้คุณภาพดีสะอาด แล้วก็ไม่เจือปนด้วย อันนี้เป็นหลักเลยนะคะ ในการทำยาง เราจะต้องมีความซื่อสัตย์ค่ะ มีหลายๆครั้งที่ครูพิสมัยดูในคอมเมนต์ต่างๆใน Facebook นะคะ เขาบอกว่าโอ้ทางนี้ไม่เห็นเป็นไรเลย จะใส่สิ่งเจือปนใส่ดินใส่หินใส่อะไรลงไปพ่อค้าก็รับซื้อ ไม่เห็นจะต้องมาทำแบบว่าจะต้อง ทำยางคุณภาพขนาดนี้เลยเงี้ยนี่แหละค่ะ อันนี้เป็นการเข้าใจผิดเลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกไปถึงไหนแล้วคะ โลกไปถึงที่ว่า เราจะต้องแข่งขันกันด้วยคุณภาพค่ะ เราแข่งขันกันด้านไหนผลผลิตไม่ได้นะคะ เพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยตอนนี้ที่ครูพิสมัย มาพูดถึง รู้โลกกว้างเนี่ยก็คือให้เรารู้จักประเทศเพื่อนบ้านของเรา เพื่อที่จะรู้ว่าประเทศอื่นนะคะเขาก็ผลิตยางได้ แต่ ต้นทุนการผลิตเขาจะถูกกว่าเรา แต่สิ่งหนึ่งที่เรายังชนะเขาก็คือคุณภาพค่ะ ถ้าเรายืนยันในคุณภาพได้ คิดดูสิคะว่าบริษัทผู้ผลิตเขายังต้องการยางจากเรา เนื่องจากว่าพอเขาไปทำเอาไปแปรรูปไปทำอะไรแล้ว เขายังได้ต้นทุนการผลิตถูกกว่า ถึงแม้ว่าเขาจะซื้อยางจากเราสูง นี่แหละค่ะ ช่องโหว่ในการที่เอายางไปแล้วไปทำความสะอาดให้ได้คุณภาพนี่ตัวนี้มีมากนะคะ มาดูเนื่องจากคุณภาพแล้วเราก็ต้องดูปริมาณยาง ตอนนี้ปริมาณยางเยอะหรือเปล่า ถ้าปริมาณยางมีมาก อันนี้ก็ราคามันก็ต้องต่ำ อยู่ค่ะ เพราะว่าเป็นหลักของ ความต้องการ ซื้อความต้องการขาย หรือว่า demand supply ที่เราเคยได้ยินนะคะ ถ้าเรา เปิดทีวีนะคะเราจะเห็นนะคะ ในข่าวต่างๆก็จะบอกเลยว่า ตอนนี้ปริมาณยางมีเท่าไหร่ ปริมาณยางลดเท่าไหร่เนี่ยอันนี้เราจะต้องรู้นะคะ แล้วก็อันที่สี่สำคัญคือช่วงเวลาในการขายยาง เราจะขายช่วงเวลาไหน ทุกอย่างมันจะสัมพันธ์กันไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือสภาพอากาศค่ะ สภาพอากาศตรงนี้เราจะรู้เลยว่าในปีนี้สภาพอากาศบ้านเรานะคะ แห้งแล้ง ผลผลิตน้ำยางออกมาน้อย นี่แหละค่ะสำคัญ ยางขาดแคลน แต่ทำไมยางราคาถูก เราก็ต้องไปดูสภาพเศรษฐกิจโลก เศรษฐกิจโลกเป็นอย่างไร เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า ตอนนี้ประเทศทางยุโรปนะคะเขาได้รับผลกระทบอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คือยางราคาตกต่ำลงแล้วค่ะ เนื่องจากว่า เศรษฐกิจเขาไม่ดี การซื้อขายของเขา กำลังการซื้อขายของเขามีน้อยมาก ถ้าเราดูนะคะ อย่างในคลิปที่เขา คนที่เขาอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าในตลาด คนก็ไปเดินน้อย คนก็ไม่ค่อยซื้อของ นี่แหละค่ะว่าสภาพเศรษฐกิจไม่ดีแล้วนะคะ ก็เตือนเราแล้ว ตอนนี้ ประเทศไทยเรายังมาไม่ถึง แต่อีกไม่นานก็จะมาถึงค่ะ ที่ครูพิสมัยว่า ที่หนึ่งมันสั่นสะเทือน อีกที่หนึ่งมันก็จะสั่นสะเทือนด้วยค่ะ เพื่อนๆ get ไหมคะ ใคร get ช่วยพิมพ์2ให้ครูพิสมัยด้วยนะคะตรงนี้ ขอทักทายค่ะ สวัสดีค่ะคุณแชมป์ สวัสดีค่ะพี่ภูมิ ช่วยแชร์ให้ครูพิสมัยด้วยนะคะ เคล็ดลับทำอย่างไรเราจะขายยางให้ได้ราคาดี เพื่อนๆบอกว่าอุ้ยฟังปัจจัยที่จะทำให้ราคายางดี รู้สึกแป้วใจแป้วมากเลยทำอย่างไรถึงจะขายยางให้ได้ราคาดีนะคะ เดี๋ยวครูพิสมัยมาสอนนะคะ อันแรกศึกษาข้อมูลยางพาราอย่างสม่ำเสมอค่ะ ต้องคอยดูตลอดเวลานะคะ ไหนๆเราก็เขียนโทรศัพท์แล้วเราก็ต้องดูว่าตอนนี้ราคาตลาดโลกเป็นอย่างไร และตลาดในประเทศเป็นอย่างไรบ้าง ต้องรู้นะคะ เพราะมันจะเชื่อมโยงกัน อันที่สองก็คือ การเก็บรักษายาง ถ้าเผื่อว่าคนที่ทำยางแผ่นขาย จะต้องเก็บรักษายางอย่างไร เพื่อให้คุณภาพยังดีอยู่ ถ้าเป็นยางก้อนถ้วย อันนี้หนักใจนะคะ เพราะว่ายางก้อนถ้วย เราเก็บเราก็ต้องไปขาย เราก็ไม่สามารถที่จะ เหมือนกับเสี่ยงดวงค่ะ ไม่สามารถที่จะบอกได้เลยว่า ยางเราจะเป็นอย่างไร แต่ว่าตอนนี้ที่เขามียางแห้ง การเก็บยางแห้ง อันนี้อาจจะช่วยได้นะคะ ซึ่งที่ครูไปฟังในไลฟ์เก่าๆของครูพิสมัยนะคะ ในคลิปเก่าๆค่ะ จะมีบอกเลยว่า ถ้าเป็นยางก้อนถ้วยแห้ง เราจะทำอย่างไรนะคะ แล้วก็อันที่3ก็คือ หาแหล่งรับซื้อยางค่ะ ที่ให้ราคายุติธรรม เราจะต้องไปดูหลายๆแหล่งนะคะ อย่ารักแล้วยักรักเลยค่ะ บางคนบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวกลัวพ่อค้าคนนี้เขาจะเสียใจ เดี๋ยวเขารู้ว่าเราไปขายให้คนอื่น พอกลับมาขายเขาก็จะไม่ซื้อ ไม่มีหรอกค่ะ พ่อค้าเขาต้องการยางอยู่แล้ว ยิ่งเขาได้ปริมาณยางเยอะๆ เขาก็ ยิ่งมีรายได้ดี เพราะเขากินส่วนต่างนิดหน่อย แต่ว่าเขาได้ ส่วนต่างนิดหน่อย แต่ว่าเขาได้ตรงนี้ค่ะ ได้ปริมาณเยอะๆ เขาก็จะได้รายได้ดี เพราะฉะนั้นในสิ่งตัวของเราเราต้องไปหา ถ้าคนนี้ขายซื้อยางราคาแบบนี้เราไปหาอีกรายอื่น บางทีต่างกันแค่50 สตางค์ต่อกิโล แต่ว่าพอคิดออกมาปริมาณยางเยอะๆ เราก็ได้เงินเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญคือรู้จักการเจรจาต่อรองค่ะ เราต้องคุยกับเขานี่ค่ะ ถ้าเราเชื่อมั่นว่ายางเราดีคุณภาพดี เราไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะดูครูพิสมัยดูในหลายๆเพจนะคะ ที่เป็นพ่อค้ารับซื้อยาง เขาจะบอกเลยว่า ถ้าเขาขอแค่ยางคุณภาพดีเท่านั้นเอง เพราะเขาไปเจอแล้วค่ะ ที่ยางที่พอผ่าออกมาแล้ว โอ้โห มีแต่ดินเข้าใน แล้วมาบอกว่า โอ้ดินจาก บางที อะไรนะไม่เจตนา มีปลวกไม้ มาเกาะที่ต้นและดินจาก ปลวกที่ในรอบต้นตกลงมามันตกลงมาเยอะไปค่ะถ้าตกนิดหน่อยมันยังพอรู้ บางทีนะคะการที่เราจะไปชี้แจงอะไรก็ตามมันก็ควรจะ มีหลักการบ้างไม่ใช่ไปโกหกอย่างนั้นนะคะเขาจับได้หมดนะคะ บางคนนะคะพ่อค้าบางคนเนี่ยถ้าเป็น รายใหม่ๆที่เขายังไม่รู้จักนะคะเหมือนกับขาจรเนี่ยเขาจะมีนั่นเลยมีมีดมาผ่าเลยค่ะคล้ายๆทำคล้ายๆใบเลื่อยนะคะมาผ่าแล้วเปิดดูโอ้บางทีหินก้อนใหญ่ๆเลยนะคะตรงนี้เขาจะปฏิเสธเลยไม่ซื้อหรือว่าเป็นยางก้อนถ้วยที่แบบว่าพอบีบแล้วนิ่มมากมีแต่น้ำเนี่ยเพิ่งจะไปกรีดได้แค่มีดสองมีดแล้วมาขายอันนี้เขาก็เจ็บตัวเหมือนกันเพราะว่าน้ำมันมาก เนื้อน้อยอย่างเงี้ยนะคะอันนี้มันก็หลายๆอย่างนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่ายางเราคุณภาพดีเราก็สามารถเจรจาต่อรองขอเพิ่มราคากับเขาได้ค่ะบางทีได้กิโลกรัมละบาทหรือ2 บาทด้วยซ้ำนะคะเพื่อนๆเก็ตไหมคะตรงนี้นี่แหละค่ะสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวนะคะเคล็ดลับในการทำยางให้ราคาดีถ้าใครเห็นว่า ข้อมูลนี้ดีนะคะช่วยกด3ให้ครูพิศมัยด้วยค่ะ ค่ะว่าแหล่งของข้อมูลเราจะไปหาจากที่ไหน แหล่งของข้อมูลนะคะก็คือจากเว็บไซต์ต่างๆค่ะก็ในเมื่อเรามีมือถืออยู่แล้วเราก็เปิดดูสิคะ เว็บไซต์ก็คือ ดูใน Google Chrome เลยค่ะเรายังไม่ต้องไปโหลดแอปโหลดอะไรหรอกค่ะเพราะว่าบางทีมันก็เต็มทำให้มือถือเราเต็มเฉยๆเราเปิดเลยค่ะ www ไอ้ที่ Chrome เลยค่ะแล้วเราก็พิมพ์ไปว่า เว็บไซต์ตลาดซื้อขายสินค้าล่วงหน้าเงี้ยค่ะอย่างเช่นถ้าเป็น ของไทยนะคะคือตลาดซื้อขายสินค้าล่วงหน้า แห่งประเทศไทยนะคะหรือ TFEX เนี่ยค่ะเราสามารถพิมพ์แล้วก็กดออกมาได้เราก็จะดูราคายางเราก็จะรู้ราคายางที่เขาซื้อขายล่วงหน้าพวกนี้เขาก็จะต้อง มีหลักวิชาการเขานะคะเพราะเขาขายยางล่วงหน้าเป็น6 เดือนนะคะเป็นปีเขาจะต้องมองได้เลยว่ามองทะลุได้เลยว่าอีก1 ปีหรือว่าอีก6 เดือนเนี่ยเขาควรจะขายยางราคาเท่าไหร่ที่จะไม่เจ็บตัว ถ้าเขาประเมินผิดนะคะอย่างเช่นวันนี้ราคาสูงแต่อีก6 เดือนราคาต่ำเขาขาดทุนใช่ไหมคะ เขาจะต้องประเมินเลยว่าราคาจากวันนี้ไปถึง6 เดือนข้างหน้าเนี่ยจะต้องไม่น้อยกว่าเดิมเพื่อที่เขาจะได้กำไรนี่แหละค่ะส่วนหนึ่ง แล้วก็อย่างก็คือตลาดรับซื้อขายยางล่วงหน้าของไซคอมนะคะตัวนี้เป็นของตลาดสิงคโปร์ค่ะสำคัญค่ะเพราะสิงคโปร์นี่เป็นตลาดใหญ่ในการรับซื้อยางของเรานะคะตรงนี้เราจะต้องรู้ด้วยนะคะ ถ้าเรากังวลใจว่าเราอ่านภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง อ่านภาษาจีนไม่รู้เรื่อง ไม่ต้องห่วงค่ะ ก็ไปดูเว็บไซต์ของไทยได้เลยค่ะ เว็บไซต์ของไทยเราเนี่ยเขาได้มาตลอดนะคะและอย่างก็คือตลาดรับซื้อขายสินค้าล่วงหน้าของมาเลเซียนะคะ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีทั้งของไทยของสิงคโปร์ของมาเลเซียนี่ก็เต็มที่เลยค่ะ อันนี้เป็นตลาดรับซื้อขายอย่างล่วงหน้า แต่ถ้าใครไม่ถนัดนะคะ เดี๋ยวตามครูพิสมัยมาค่ะว่าเรามาหาตลาดในเมืองไทย เว็บไซต์เมืองไทยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ เว็บไซต์ของประเทศไทยค่ะ ของสมาคมผู้ผลิตยางแห่งประเทศไทยนะคะ ตัวนี้จะบอกหมดเลยค่ะ ก็จะมีทั้งข้อมูลราคายางพารา ทั้งราคายางตลาดโลกแล้วก็ภายในประเทศค่ะ อันนี้เราจะรู้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวครูพิสมัยยกตัวอย่างให้ดูค่ะว่าที่เราเปิดเข้าไปนะ เราเขียนว่าสมาคมผู้ผลิตยางพาราไทยค่ะ เปิดใน Google Chrome นะคะ ใน Google นะคะ แล้วเราก็จะได้นะคะ เขาก็จะขึ้นมา และเราก็ไปกดที่เมนูราคายาง ราคายางก็จะแบ่งเป็นราคายางโลก ราคายางในประเทศ ราคายางต่างๆนะคะ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าราคายางในประเทศเราเป็นอย่างไร เรามาดูนะคะนี่ค่ะ ราคายางในประเทศนะคะ เขาก็จะมีของสมาคมยางพาราไทยนะคะครูพิสมัยขออนุญาต เพราะว่าตัดตอนมาบางจุด เนื่องจากว่าใหญ่มาก น่าจะทำให้คนเห็นไม่ชัดนะคะ ก็ขออนุญาตเจ้าของเพจด้วยนะคะ แต่มาจากสมาคมยางพาราไทยค่ะ นี่ค่ะ เป็นวันของเดือนธันวาคมนะคะ ก็จะมีเฉพาะวันที่ทำการ เพราะว่าในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ตลาดต่างประเทศก็หยุดนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ข้างล่างก็คือวันที่ 1 จนกระทั่งถึงวันที่ 8 วันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นราคายางแห้งนะคะ ยางแผ่น ก็จะมีทั้งตลาดหาดใหญ่ตลาดต่างๆ จังหวัดตรัง จังหวัดนคร จังหวัดสุราษฎร์นะคะ จังหวัดระยอง คือทั่วประเทศนะคะ แล้วเขาก็จะมาตรงนี้ค่ะ ก็จะมีเฉลี่ยนะคะ ก็อย่างเช่น ตอนวันที่ 1 ก็จะอยู่ประมาณ 53 บาท ก็ตอนนี้ก็อยู่ 52 บาท 36 สตางค์นะคะ เห็นไหมคะว่าราคายางรู้สึกว่าจะลดลงนะคะ ยางแผ่น ทีนี้มาดูยางก้อนถ้วย ขี้ยางก้อนถ้วย เดี๋ยวครูสมัยขยายใหญ่ให้ นี่ค่ะ จากวันที่ 1 ราคา 44 บาทจุด50 ตังค์ ก็ลดมาเรื่อยๆนะคะ เหลือ 42 บาท ต่ำสุด แล้วก็มา 43 บาท จะเห็นว่าแนวโน้มราคายางก้อนถ้วยเนี่ยมาลดลงค่ะ ตอนนี้ ราคาในขณะที่ราคาน้ำยางครูพิสมัยอยากให้ดูบ้างค่ะ ว่าราคายางที่ยางก้อนถ้วยกับราคาน้ำยางเนี่ยราคาต่างกันตั้ง 10 บาทค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้าในเขตของเรามีคนมารับซื้อน้ำยาง แล้วเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนการ ขายยางได้ค่ะ จากขี้ยางยางก้อนถ้วยเนี่ยไปขายเป็นน้ำยางได้ เราจะได้รายได้ดีนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ ราคาต่างกันเยอะมากค่ะ อย่างเช่นข้างบนสุดเนี่ย 43 บาท น้ำยาง 51 บาท ต่างกันเท่าไหร่คะ ลองดูสิค่ะ ต่างกัน 8 บาทใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ คนที่สามารถปรับตัวได้นะคะว่า เดี๋ยวคราวนี้ เปลี่ยนจากทำยางก้อนถ้วยไปทำขายน้ำยางสดดูสิจะเป็นอย่างไรบ้างนี่แหละค่ะ จะต้องรู้ด้วยในตลาดบ้านเราน่ะ รอบๆในท้องถิ่นของเรา มีไหมที่เข้ามารับซื้อยางก้อน มาซื้อยางน้ำยางนะคะ ถ้าเราทำนี้ได้เราจะสามารถที่จะเพิ่มรายได้ของเราได้นะคะ เพื่อนๆ get ไหมคะใคร get ช่วยพิมพ์ให้ครูพิศมัยด้วยค่ะ เว็บไซต์ของใครอีก ภาครัฐค่ะ นอกจากจะดูจากสมาคมแล้ว สมาคมผู้ผลิตยางพาราไทย เรามาดูจากภาครัฐ หน่วยงานภาครัฐก็มีอะไร มีการยางแห่งประเทศไทย มีสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร แล้วก็มี กรมการค้าต่างประเทศค่ะ ตรงนี้เราสามารถของกระทรวงพาณิชย์ค่ะ เราสามารถติดตามดูได้เลยนะคะ ในราคา คือบางคนบอกอุ้ยเว็บไซต์เยอะแยะเลย จะทำอย่างไรครู จะเปิดยังไง ก็เอาสักอย่างนึงก็ได้ค่ะ เอาของการยางแห่งประเทศไทยก็ได้ค่ะ เพราะเขาเป็นหน่วยงานที่ทำทางด้านยางพารา เพราะฉะนั้นดูไปเลยค่ะในตรงนี้ แล้วเราก็ดูแนวโน้มราคายางนะคะว่าเป็นอย่างไร เขาจะมีราคายางเป็นรายวันเลยค่ะ เราสามารถติดตามได้ค่ะ นี่แหละค่ะ ในการที่เราได้รู้นะคะ ถ้าคนที่สามารถที่จะเก็บยางได้ วันนี้ฉันยังไม่ขาย เก็บไว้ก่อน แล้วก็ดูแนวโน้มราคายาง โอ้ยางกระเตื้องขึ้นแล้ว อันนี้ค่ะสามารถที่จะ ขายได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าความรู้ค่ะ มันเป็นสิ่งที่แบบว่าถ้าเรามีความรู้เราจะสามารถที่จะได้ราคายางได้ราคาดีนะคะ ก็ดูจากสื่อมวลชนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ หรือว่าทีวีก็ได้ค่ะ นี่ครูพิศมัยเพิ่งจะไปดูทีวีมาโอ้เขามีบอกหมดเลยค่ะ ละเอียดด้วย มีการวิเคราะห์วิจารณ์ให้ละเอียดด้วย เพราะฉะนั้นดูทีวี ตอนนี้ทีวีมีหลายช่องมากเลยค่ะ แต่ว่า เราจะต้องเลือกช่องที่เขาให้ ความรู้เรานะคะ แล้วเราไปใช้ประโยชน์ในการประกอบอาชีพของเราได้ อันนี้จะช่วยเราได้มากเลยนะคะ แล้วก็อย่างนี้ก็คือแหล่งรับซื้อยางพาราค่ะ แหล่งรับซื้อยางพาราเราจะต้องดูด้วยว่าเขาในแหล่งรับซื้อยางพาราเขาจะมีการประกาศราคายางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตามสหกรณ์ต่างๆ พี่น้องเคยสังเกตไหมคะ หรือว่าร้านรับซื้อยางเขาเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็เราก็เปรียบเทียบสิว่าในสหกรณ์ก็ขายอย่างนี้เขารับซื้ออย่างนี้ ในแหล่งรับซื้อเป็นยังไง แล้วก็ ในโรงงานรับซื้อยางพวกนี้นะคะเขาจะมีมาบอกเลยค่ะว่าราคายางอยู่ที่เท่าไหร่ เราก็จะช่วยเราตัดสินใจได้ค่ะ เห็นไหมคะ ความรู้ตรงนี้แพงมากเลยค่ะ ที่ครูพิสมัยนำมาให้นะคะ นี่เป็นแค่บางส่วนนะคะ อันนี้ครูพิสมัยให้รู้จักแต่หน้าตานะคะว่าเป็นอย่างไร ถ้าใครสนใจค่ะ มาเรียนรู้กับครูพิสมัยจะได้รายละเอียดเยอะแยะค่ะว่าจะต้องดูยังไงวิเคราะห์ยังไงนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะว่าความรู้นะคะ ยิ่งเราจะต้องทำ การเกษตรแบบมีความรู้นะคะ แล้วมันจะสนุกมากค่ะ แล้วเราจะรู้เลยว่า เอ๊ะ เราจะขายยาง ตรงไหนแบบไหนทำอย่างไรเราถึงจะเปลี่ยนจาก คนที่ อะไรนะที่แบบว่าเสียเปรียบมาเป็นคนที่ได้เปรียบนะคะ มาจากความรู้ ล้วนๆนะคะ เพื่อนๆเก็ตไหมคะตรงนี้ ไหนมีคอร์สนะคะ เทคนิคขั้นเทพทำยางก้อนถ้วยให้ได้คุณภาพดีและก็รายได้เพิ่ม ตัวนี้เป็นคอร์สที่ครูพิสมัยตั้งใจมากเลยค่ะ อยากที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะที่มีความคิดที่จะเปลี่ยนนะคะ ปรับเปลี่ยนทำอย่างไรที่เราทำมาแบบเดิมๆเนี่ยเราก็ได้รายได้เท่าเดิมทำอย่างไรเราจะมีรายได้เพิ่ม ตัวนี้ค่ะ สามารถที่จะมาเรียนรู้กับครูพิสมัยได้นะคะ เพราะในคอร์สนี้ครูพิสมัยจะมีการสอน 5 หัวข้อค่ะ ก็คือ ทัศนคติครูพิสมัยจะเปลี่ยน mindset ซะก่อนค่ะ คนที่จะเป็นคนรวยได้ เราจะต้องมี mindset แบบไหน เราจะต้องทำสวนยางแบบไหน เราจะต้องกรีดยางเก็บยางไปขายแบบไหนที่ได้ ทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ ถ้าเรามีระบบการจัดการนะคะ เราสามารถที่จะทำให้การทำสวนยางเป็น passive income ได้ค่ะ ก็คือมีรายได้ตลอดเวลา โดยที่เรายังไปสามารถที่จะไป ทำอาชีพอื่น แต่เรามีลูกน้อง เราจะมีวิธีการควบคุมเขาอย่างไรค่ะ หรือคนที่กรีดยางเองจะทำอย่างไรที่จะทำให้ยาง คุณภาพดีขึ้น ขายยางให้ได้ราคาเพิ่มขึ้นค่ะ อันนี้มาเรียนรู้กับครูพิสมัยนะคะ และตรงนี้ครูพิสมัยก็จะ ให้เห็นชี้เห็นถึงการที่เราสวนยางของเราเนี่ยสามารถเป็นทรัพย์สมบัติอันล้ำค่าส่งต่อให้ลูกหลานได้ค่ะ อันที่สองก็สอนกับเทคนิคการทำ ยางก้อนถ้วยคุณภาพดีทำอย่างไร ไม่ว่าการเลือกซื้อกรดการ ผสมกรดการคน แล้วก็ ในสิ่งต่างๆเทคนิคต่างๆ ที่จะทำให้ยางคุณภาพดี <coughs> ที่ยางก้อนแน่น มีเนื้อมากน้ำน้อย พ่อค้าเห็นแล้วปฏิเสธเราไม่ลงค่ะ อันที่สามก็คือ เทคนิคในการตรวจสอบว่าน้ำกรดที่เราซื้อมาใช่น้ำกรดฟอร์มิกหรือเปล่า เพราะว่าในท้องตลาดมีหลายๆยี่ห้อ บางครั้งเราอาจจะไปเชื่อถือตามเพื่อนบ้าน หรือว่าคนขายว่าน้ำกรดตรงนี้ดีทำแบบนี้ดีนี่แหละค่ะ ครูพิสมัยมีวิธีการตรวจเช็คนะคะ เพราะตอนนี้และหลายโรงงานเขาก็เริ่มจะแจกน้ำยาไปให้กับ ทางพ่อค้ารายย่อยให้ตรวจว่าสวนยางเนี่ยทำจาก กรดฟอร์มิกหรือว่ากรดซัลฟูริกค่ะ ให้ระวังนะคะ แล้วก็อันที่ 4 ก็คือ ทำอย่างไรให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นครูพิสมัยจะมีการสอนนะคะ ผลผลิตจากที่น้ำยางที่ลงมาในถ้วยเนี่ยเราทำยังไงให้ผลผลิตมันเพิ่มขึ้นมาอีก แล้วก็ยางก้อนถ้วยเราก็สะอาดไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะปราศจากกลิ่นเหม็นเห็นไหมคะ ดีไหมคะ ตรงนี้มันส่งผลถึงสิ่งแวดล้อมและสุขอนามัยด้วยค่ะสำหรับคนทำงานก็ไปเข้ากับ เราสามารถไปหักล้างได้เลยนะคะ ใครจะมากีดกันการค้าเราต่อไปทำไม่ได้แล้ว เพราะเราทำยางดีมีคุณภาพ ไม่มีปัญหาสิ่งแวดล้อมค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเรื่องการตลาดค่ะ ทำยางเป็นจะต้องขายเป็นนะคะ เพื่อนๆเก็ตไหมคะตรงนี้นี่แหละค่ะสุดยอดเลยนะคะ ที่ครูพิสมัยนำมาให้ สำหรับคอร์สนี้นะคะ เทคนิคขั้นเทพทำยางก้อนถ้วย คุณภาพที่ได้รายได้เพิ่มนะคะ ราคาค่าคอร์สอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะ แต่ว่าอย่าเพิ่งตกใจนะคะสำหรับคนที่เข้ามาในคอร์สนี้นะคะเข้ามาในไลฟ์นี้คุณเป็นคนโชคดีมากเลยค่ะ เพราะว่าครูพิสมัยจะให้ราคาที่ 2,900 บาทค่ะ เป็นราคาเปิดตัวค่ะ ตรงนี้ถ้าใครสนใจสามารถพิมพ์จองได้ค่ะ จนถึงเที่ยงคืนนะคะ แล้วก็คนที่เข้ามาทีหลังก็สามารถที่จะพิมพ์จองได้ค่ะ พิมพ์จองใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้ หรือ inbox หาครูพิสมัยได้นะคะ แล้วเราก็จะมาเจอกันครูพิสมัยจะให้ความรู้นะคะ เพราะว่าความรู้นี่ในสิ่งที่ครูพิสมัยจะให้นะคะ ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพง เพราะหลายๆคนไปเสียเงิน ไปซื้อ สารต่างๆมาใช้เพื่อว่าจะทำให้ยางดี แต่ไม่รู้จักแก่นแท้ว่าทำอย่างไรยางจะถึงจะคุณภาพดี เราไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองเลยค่ะ อยู่ที่ใจเราล้วนๆอยู่ที่ mindset ของเราล้วนๆนะคะ คอร์สนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะพัฒนาตัวเอง อยากจะสร้าง รายได้จากสวนยาง อยากจะทำยางให้สวย อยากจะทำยางให้แบบสามารถต่อรองกับพ่อค้าได้ มีตลาดรับซื้อได้อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับคน แต่คอร์สนี้ไม่เหมาะกับคนที่ไม่อยากจะทำอะไร ไม่อยากจะพัฒนาอะไรเลย โอ้ไม่เอาแล้วไม่อยากจะทำอันนั้นไม่เหมาะกับคุณค่ะ เพราะว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเรียนรู้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครสนใจให้พิมพ์จองนะคะ ครูพิสมัยให้เวลาถึงเที่ยงคืนวันนี้นะคะ คนที่เข้ามาทีหลังคุณก็สามารถพิมพ์จองได้นะคะ ไม่ต้องเสียใจว่ามาไม่ทันไลฟ์ของครูพิสมัยค่ะ คิดถึงสวนยางแนวใหม่ คิดถึงครูพิสมัยสวนยาง expert ค่ะ